พระคาถาเพิ่มพลังบารมีให้กับเทวดาประจำตัว พระคาถานี้ให้สวดภาวนาอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำวันเกิดของเรา เพื่อให้เสริมสร้างบารมีให้กับตนเอง ภาวนาพระคาถานี้ทั้งหมดหกจบ ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า เทวราชา ละวิเทโวรัตตวันโน ปะทะมะราคะวัตถิโก สีหวาหะนัง กัตตวาจักกะวารานุยันโต อิสานะทิสายะ ทิตะโกวะตังนะมามิหัง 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 สวดภาวนาเพื่อเสริมอำนาจบารมีและความเจริญก้าวหน้า ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป